มีเพื่อนมาตามหา แต่อีกคนหนึ่งนอนหลับเลย นี่ มีคนมาตามหาด้วย นั่นมาแล้ว มาแล้ว มาตามหาสาวๆหรือเปล่า อุ้ยมาอีก มาตามหาลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหนนะ เขานอนหลับไปแล้ว เขาไม่ออกมาหรอก เขานอนแล้ว เขานอนสบายอยู่ที่บ้าน นอนสบายอยู่บนเตียงนั่น นะมาตามหากัน มีเพื่อนมาตามหา แต่อีกคนหนึ่งนอนหลับอุตุเลย อยู่บนเตียง ไม่สนใจเพื่อนมาก็ปล่อยให้เพื่อนรอไปก่อน ส่วนหนูจะหลับ เพื่อนก็เพื่อนเถอะนะ นอนหลับสบายกว่ากัน ใครจะว่ายังไงหนูไม่ออกไปหรอก หนูจะหลับ หนูเหนื่อย หนูเล่นทั้งวัน หนูก็เลยขอพักก่อนนะ เพื่อนก็ปล่อยให้รอไปก่อน อยู่นอกบ้านไปก่อน ส่วนหนูก็จะนอนหลับ ตื่นเมื่อไหร่ก็ค่อยเจอกันก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแต่เพื่อน ให้เพื่อนนอน ให้เพื่อนเดินเมียงเมียงมองมองไปรอบๆบ้านเนาะ ส่วนเราก็หลับไปก่อน เล่นจนเหนื่อยแล้วสิ ก็เลยต้องมานอน